เป็นเครื่องแอมนี่ครับเนี่ยแอมรุ่นนี้ เดี๋ยวจะซ่อมให้ดูอีกนะครับวันนี้ เสียงมันดังอือ น่าจะมีไฟออกลำโพงนะครับนี่นะ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน เปิดแล้วมันดังอื้อนะครับ ดัง นะครับเดี๋ยวลองลดเสียงดูโอ้ลดแล้วนะครับ บอกอย่างไตเดี๋ยวว่าไงนี่ ตันไหนเอ้าเรามาดูนะครับเอ๊ะมันจะเป็นไฟตรงหรือเปล่านะครับนะครับดูนะครับมันจะเป็นไฟตรงไหมเนี่ยเปิดเครื่องนะเพื่อน นี่เปิดเครื่องแล้วนะ จะมาดูว่ามีไฟตรงหรือเปล่า เขาบอกว่ามันควันด้วยนะครับ มิเตอร์ก็ตั้งที่วัดไฟ DC สัก50 โวลต์นี่ก็ได้ วัดขั้วลำโพงนะครับเนี่ย จริงหรือเปล่าครับ เฮ้ยก็ไม่เห็นว่ามันจะช็อตนะไม่เห็นว่ามันจะมีไฟนะนี่นะดูนะมันขึ้นหรือเปล่าในมิเตอร์นี่ จับกาวไปเส้น ก็ขึ้นหน่อยเดียวเองนี่นะเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรแต่ว่าโหลดนี่มันร้อนมากนะโหลดแบบแรงเลยนี่นะ อู้ร้อนเลยนะครับอู้ตัวนี้ร้อนมากเลยนะเพื่อน ตัวนี้ร้อนมากเลย ตัวนี้ก็ร้อนนะครับเนี่ยถ้าจับตัวมันจะร้อนมาก ตัวนี้เย็นจ้อยๆเลยนะครับแสดงว่าด้านนี้นี่มีปัญหานะครับ เห็นไหมครับ สามารถใช้เอามือคลำดูได้นี่เลยร้อนเลยนะครับด้านนี้ พอดีไม่มีไอตัววัดอุณหภูมิให้เพื่อนดูนะ วัดอุณหภูมิแบบอะไรเนี่ยแบบที่เขา วัดอุณหภูมิวัดไข้นะครับไม่มีเลยถ้ามีจะรู้เลยนะครับ ด้านนี้ร้อนมากนะครับคู่นี้ เป็นเครื่องขยายทรานซิสเตอร์นะครับ จัดวงจรแบบ OCL นะเพื่อน เหมาะสำหรับแก่การที่จะเอาไปทดสอบ แล้วก็เอาไปทดสอบฝีมือการซ่อมสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับนะ ตัวนี้นะครับแต่สำหรับมือเก๋าเนี่ยบอกว่าโอ้ยมันไม่ค่อยท้าทายเนี่ย แต่สำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ย ไอ้ตัวนี้นะใช่เลยนะครับเพื่อน เป็น PRO AMP นะครับ PRO AMP ดูนะครับนะ PRO AMP เนี่ยรุ่นนี้นะครับ PRO AMP เนี่ยคาราโอเกะกะนะเพื่อนเห็นไหมครับ Stereo Integrated Amplifier Digital Echo คาราโอเกะ 2,000W อย่าไปทะลึ่งอ่าน 2,000 วัตต์นะครับเนี่ย 2000 W เนี่ย ขายให้ คน ฉลาดไว้แล้วนะนี่ นะครับ เขาเขียน 2000 W ไปทะลึ่งว่า 2,000 วัตต์แล้วมาบ่นว่าวัตต์ไม่เต็มนี่เขาเขียนว่ามันเป็นรุ่น 2000 W นะฮะ ถ้าไปอ่าน 2,000 วัตต์แล้วก็กลายเป็นคนฉลาดย่อมเป็นโง่ของคนเหยื่อขึ้นมาทันทีเลยนะเพื่อน ทำไมครับถ้าคนโง่เนี่ยเขาจะไม่รู้นะครับ W เนี่ยเขาจะอ่านว่า 2,000 W แต่คนฉลาดที่ต่อให้หน่อยวัตต์ป่ะวะ <laughs> นะครับไปอ่านออกเสียงมาวัตต์ พอเอามาเปิดแล้วเอ้ยมันทำไมมันดังแค่นี้นะครับนั่นแหละครับมันเป็นคนฉลาดย่อมเป็นโง่ของคนเหยื่อ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าไปอ่านว่า 2,000 วัตต์นะครับมันเขียน 2,000 W มันเป็นแบรนด์มันเป็นรุ่นของมันรุ่น 2,000 W นะครับคนฉลาดต่อเลยวัตต์ที่ไหนล่ะเนี่ย W <laughs> นะครับเพื่อนเคยเป็นไหม คนฉลาดย่อมเป็นโง่ของคนเหยื่อเพื่อนเอ้ย หากินกับคนฉลาดย่อมเป็นโง่ของคนเหยื่อมานักต่อนักแล้วนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่าโลกสวยนะเพื่อน เป็นแบบนั้นนะในชีวิตความเป็นจริง นี่ผมกำลังไขมันออกมานี่ก็ยังใช้เวลานานพอสมควรนะบ่นไปด้วยนะนี่นะ นะครับ มันเป็นอย่างนั้น อ้าวขันน็อตออกมาแล้วที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูกันหน่อยว่าทันเตอร์มันเสียเปล่าเพราะว่ามันร้อนไงครับ มันร้อนมากนะครับนะเรามาดูกันว่ามันเสียไหมนะครับ บางทีมันก็ไม่เสียนะมันเสียที่ไดนี่ก็มีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า H1061 มากมายเลยเบอร์แทนมันนี่ด้านล่างมันก็เป็นแบบนี้นะเพื่อน เห็นไหมครับจุดต่อลำโพงอยู่ตรงนี้เห็นไหม เป็นอย่างนั้นนะทีนี้ การที่จะวัดทันเตอร์วัดในวงจรก็ได้ลอยขาออกมาก็ได้ ในที่นี้ได้ลอยขาวงจรออกดีกว่านะครับ ร้อนมากเลยนะนี่นะ ลอยขาวงจรง่ายมากนะครับโดยการนี่เลย <laughs> มันคือบงง่ายคือว่า ได้แล้วป่ะเอามาลองไป นี่นะครับนะ เอามาวัดดู นะครับตั้งคูณ1เลยก็ได้คูณ10ก็ได้ เอามาดูนะครับ1ครั้ง2ครั้งไม่ นี่ก็3นี่ก็4นี่ก็5ไม่ใช่คนละตัวแล้ว1 2เอามันช็อตไปแล้วนะครับในทันเตอร์เปลี่ยนใหม่ซะนะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้มันก็ช็อตแล้วนะเพื่อนง่ายนะครับ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อน เวลาเพื่อนถอดทันเตอร์ออกมาแล้วเห็นทันเตอร์เสียนะก่อนที่จะใส่เข้าไปนี่เพื่อนต้องวัดไฟตรงจุดต่อลำโพงก่อนนะครับ ว่ามันจะต้องไม่มีไฟด้วยนะ ถ้ามีไฟออกลำโพงนี่ มันก็จะไม่ได้เลยนะเพื่อนนะเนี่ยจุดนี้คือจุดต่อลำโพงนะเพื่อนนะ ครับนะ จุดต่อลำโพงนะเพื่อน คือจุดนี้นะครับ นี่มันต้องเป็นแบบนี้นะมันถึงจะใช้งานได้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ใส่ทันเตอร์เข้าไปได้เลยนะครับ ของทันเตอร์ที่เป็นหลังดำแบบนี้นะเราไม่ต้องรองด้วยแผ่นรองนะครับนะ แจ๋วเลยนะครับนะ เพราะว่าทันเตอร์หลังดำแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ใส่ซิลิโคนแล้วก็ขันน็อตได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอง เพราะไอ้แผ่นรองนานไปไอ้นี่มันก็เริ่มมีปัญหานะครับนะ มันจ่อยลงนะเพื่อนนะมันผอมลงเลยมันก็ไม่แน่นพอไม่แน่นแล้วการระบายความร้อนก็ไม่ดีแบบหลังดำแบบนี้แจ๋วสุดแล้วนะครับ D2058 นะครับเบอร์มันธรรมดาเด้
เขาก็ทายตอนตัดเลยมันนะ
บ่ ลืมถ่าย นี่ ไม่บัตรกี่กับจักสีไทยอย่างไรบอกเพื่อน ไง
เขาจะเพลงมาบาจีนั่นแหละ
เอาสัน ใช้ครีมตัดนะครับนะแบบดีนะครับนะครีมตัดเล็บนะครับนี่
อายุก็ใส่ผ้าอีโต้
<laughs> ใส่มาไผ่โต
เขียงห้องตัดต่อ
นะครับเจ้านะครับเพื่อนเจ้ามากนะครับมันง่ายมากเลยนะเปลี่ยนทันเตอร์เนี่ยนะครับเป็นแบบหลังดำนะครับเนี่ยหลังดำเลย เจ้านะครับ เห็นไหมครับโอ้ยแจ๋วจังเลย
เจ้า
ทีนี้ก่อนที่เราจะต่อลำโพงเข้าไปเราก็มาวัดไฟของลำโพงนะครับสมบูรณ์ไหมนะครับเนี่ย ถ้าไม่สมบูรณ์นี่ก็ไม่ได้การเหมือนกันเลยมันต้องไม่มีไฟออกนะเพื่อนมันต้องดึงดืดนะเพื่อน นะครับตามรูปแบบของเครื่องขยายเสียงแบบ OCL นะครับ ถ้า OTL ไฟมันต้องมีครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้มัน OTL OCL OCL มันจะมี0โวลต์นะครับ
ถุงล้านไปน้ำ
เป็นแบบนั้นนะ
ตอนไปถุงแล้ว
กูว่าก็เห็นกันว่า ก็ไปเฮ็ดเงี้ยอยู่
นี่คือจุดต่อลำโพง นะจะต้องดึงดืดแบบนี้เดี๋ยวที่นี่ก็ดังแน่นอนนะเพื่อน
โอ้ลืมเบิ่ง
โอ้ลืมเบิ่งก็จังไปเบิ่งในวิดีโอเอานะครับ
ดีไหมดีไหม
<laughs> เป็นยังไง ตอนนี้เดี๋ยวลองเครื่องก่อนทีนี้มันจะต้องได้ฉีดน้ำยาไหมก็ว่ากันไป
เดี๋ยวมาตัวเปล่ากัน ซื้อมาใหม่ๆ มอเตอร์ไซค์ก็ยังมีเลย
มีตัวนอนนะมอเตอร์ไซค์ original จากอินเดียบนตัว เห็นไหมครับทันเตอร์คนละแบบนะครับแต่มันเป็นเบอร์แทนกันได้เคส1061 D313 TP41 รวมไปถึง D2058 ใส่เข้าไปเลยเพื่อนเลย
ดอกนอนหูคือดังปูดอกนอนขอบนอนหลายกินมันหล่น
เห็นบ่นอนหลายตีนมันหล่นแล้วว่ะ ดังดีแล้ว
ใส่ใจบัดนาทิมดอกใส่น้ำตินโอ้ยกระปงโช
สำบายนั่นแหล้วกระปูยังสิมีตีนหน่อยปงตัวอีกแล้ว มีแต่ขามันขาดเลยนี่แหละ
เออล่ำก็ล่ำแต่ก่อนเก่าอะไร
กระล่ำก่อนเก่านี่แหละ
เสียบเบิ่งนั่นเสียงมันบ่เกี่ยวกับบ่ใหม่
อันนั้นก็ได้
เอามาประกอบเองเครื่องเสียงเอาเครื่องเสียงกันแถวบ้านเจ้าของมาเล่นก็ได้ล่ะ เอามาหุ่มใจใส่กันจักพิจักถือกระซาแม่มันเมาล่ะ
ใส่ใจบัดนาทิมดอกใส่น้ำตินโอ้ยกระปงโชน
โอ้ยเห็น 2,000 วัตต์ละซ้ำใจ
ยังไหนแล้วน้อง พี่หมุน
ยังไปอ่านว่า 2,000 วัตต์เด้อ 2,000 W เด้อ
นางขาวหรือเป็นสาวนางกอดเปีย
หรือเป็นห้างดอกห้างผัว คาราโอเกะกะ PA-405 เด้อ เครื่องขยายเสียงข้างในเป็นทันเตอร์ตัวเล็กเด้อ
ยาสีบ้านนั้น
จบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ